เรื่องที่สามความสุขบนความทุกข์ พระพุทธภาษิต สุขกามานิภูตานิ โยดัน เดนะวิหิงสติ อัตโนสุขะเมสาโน เปจะโซนะละพเตสุขัง สุขกามานิภูตนิ โยดันเดนะนะหิงสติ อัตโนสุขะเมสาโนเปจะโซละพเตสุขัง แปลความว่า ผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน โดยการเบียดเบียนสัตว์อื่นผู้ใคร่สุขเหมือนกันให้เดือดร้อน ผู้นั้นละไปแล้วย่อมไม่ได้สุข ส่วนผู้ใดแสวงหาสุขเพื่อตนโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน เขาละไปแล้วย่อมได้สุข อธิบายความ ความสุขเป็นสิ่งหวานใจของสัตว์ทั้งหลายเป็นที่ต้องการของสัตว์ทั้งหลาย ตามตัวอักษรความสุขแปลว่าทนได้ ทนได้ง่าย ตรงกันข้ามกับความทุกข์ซึ่งแปลว่าทนได้ยาก รวมความว่าต้องทนทั้งสองอย่างแต่ความสุขทนได้ง่ายความสุขทนความทุกข์ทนได้ยาก อีกอย่างหนึ่งความสุขท่านแปลว่าขุดเสียซึ่งความทุกข์ทางกายทางใจ สำนวนไทยจึงพูดว่าความสบายกายสบายใจ บางท่านกล่าวว่าความสุขเป็นจุดหมายปลายทางแห่งพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ คือมนุษย์จะทำสิ่งใดก็ตามย่อมมุ่งเอาความสุขเป็นเบื้องหน้า แม้การยอมลำบากในบางอย่างก็เพื่อให้มีความสุข ในอนาคตเราจึงมักได้ยินเสมอว่า ลำบากไปก่อนเถิดจะได้สบายเมื่อปลายมือ หรือสุภาษิตสุภาษิตไทยๆที่ว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน มี ก็ความหมายว่าให้ยอมทนทุกข์ในวันนี้เพื่อให้สบายเพื่อสบายในวันหน้า ดูเหมือนว่าทุกคนต้องการความสบายกันทั้งนั้นจึงพากันแสวงหาความสบายความพอใจ บางคนก็แสวงหาความสุขเพื่อตนโดยไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร บางคนแสวงหาความสุขเพื่อตนบนความทุกข์ของผู้อื่น พวกหลังนี้พระพุทธเจ้าท่านว่าจะไม่ได้รับความสุขจริง กลับจะได้รับทุกข์ตอบแทนเสียอีก ความสุขความพอใจกับความดี จะวินิจฉัยในเรื่องความสุขความพอใจและความดีสักเล็กน้อย บางพวกถือว่าสิ่งใดเป็นความพอใจสิ่งนั้นให้ความสุข สิ่งใดเป็นความสุขคือมีผลออกมาเป็นความสุขสิ่งนั้นเป็นความดี โดยในนี้ความสุขความพอใจและความดีเป็นอย่างเดียวกัน อีกพวกหนึ่งถือว่าความสุขความพอใจไม่ใช่สิ่งเดียวกับความดี สิ่งที่มีผลออกมาเป็นความสุขไม่ใช่เป็นความดีเสมอไป ถ้าความดีคือความสุขความพอใจแล้ว การหาความดีก็ง่ายมากเพียงแต่ปล่อยตนให้จมอยู่กับความเพลิดเพลินในกามารมณ์ก็พอแล้ว อันหนึ่ง มนุษย์เราต้องการความสุขอย่างเดียวเท่านั้นหรือ พวกสุขนิยม คือพวก ฮิโดนิสหรือ Hedonism ถือว่าความสุขหรือความรู้สึกสุขประการเดียวเท่านั้นเป็นคุณค่าอันสูงสุด ส่วนที่ตรงกันข้ามเป็นความชั่วหรือเลว กลุ่มของนักคิดพวกนี้ที่ปรากฏคือ J. Bentham J. S. Mill และ H. Sidgwick เป็นต้น เป็นบุคคลในคริสตศตวรรษคริสตศตวรรษที่สิบเก้าทั้งนั้น พวกฮิโดนิสต์หรือพวกสุขนิยมนี้ถือว่าความดีคือความสุข ความพอใจ สิ่งใดให้ความสุขความพอใจสิ่งนั้นดี สิ่งใดให้ความทุกข์ความเดือดร้อนสิ่งนั้นไม่ดี แต่อีจีอีจีมัวนักปราชญ์และนักวิทยาศาสตร์สำคัญแห่งคริสตศตวรรษที่สิบเก้า ได้ค้านความเห็นนี้อย่างจริงจัง เขากล่าวว่า ความสุขความพอใจกับความดีนั้นเป็นคนละเรื่องกัน เขายืนยันว่าความดีต้องเป็นความดีในตัวมันเอง Good in themselves คือสิ่งอันใดที่ดีก็ดี ที่ไม่ดีก็ไม่ดี การเอาความทุกข์หรือความสุขที่เกิดขึ้นในภายหลังมาวัดก็ดี มาวัดดีหรือชั่วนั้นไม่ถูก จริงอยู่พวกสุขนิยมสมัยปัจจุบันเห็นว่าความรู้คุณธรรมต่างหากเป็นความดี วงเล็บเปิดอย่างไรก็ตามมันเป็นเครื่องให้บรรลุถึงความสุขความพอใจอยู่นั่นเองวงเล็บปิด เจ เอส Mill ยืนยันว่า สิ่งที่คนต้องการจริงๆในชีวิตนั้นคือความสุขความพอใจ ดังนั้นความดีจึงควรตีค่าให้เท่ากับความสุขกับความพอใจ แต่มิลก็ยอมรับเหมือนกันว่าชีวิตของนักปราชญ์ควรจะสูงส่งกว่าชีวิตของพวกหาความสุขทางสัมผัสทางเนื้อหนัง พระพุทธศาสนาได้ยอมรับความสุขสิบชั้นเป็นการบ่งอยู่ในตัวว่าความสุขคืออะไรบ้าง กล่าวโดยย่อมีสามภูมิหรือสามชั้น Plane of Grade ชั้นที่หนึ่งกามสุขได้แก่ความสุขของผู้ยังเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยกาม เช่นสัตว์มนุษย์และเทวดาเรียกว่าพวกกามาวจรภูมิ The plane of the world of desire เป็นความสุขชั้นหยาบ ชั้นที่สองชั้นสุข มีแปดขั้นละเอียดประณีตขึ้นไปตามลำดับ ระดับนี้คือความสุขของท่านผู้ได้ฌานเรียกว่า รูปาวจรภูมิ และ อรูปาวจรภูมิ The plane of the form and formless ชั้นที่สามนิพพานสุข ความสุขที่ได้จากการบรรลุนิพพานคือการดับกิเลสเป็นขั้นมีสี่ขั้น มีความสุขอันเกิดจากโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเป็นต้น มองตามทัศนะนี้จะเห็นว่าพระพุทธศาสนามองความสุขในแง่กว้างคือยอมให้ทั้งโลกียสุขและโลกุตระสุข ยอมให้ทั้งสามิสุขและ นิรามิสุข แต่พระศาสดาทรงติงว่าโลกียสุขและสามิสุขนั้น ยังเจืออยู่ด้วยทุกข์จึงไม่ใช่สุขแท้จริง ส่วนโลกุตระ สุขหรือ นิรามิสสุขนั้นเป็นสุขบริสุทธิ์ไม่เจืออยู่ด้วยทุกข์ เพราะพระพุทธเจ้าทรงส่งทรงส่งเสริมความสุขอย่างหลังมาก คือทรงส่งเสริมโลกุตระสุข พูดไปคล้ายของเทียมกับของแท้ ของเทียมก็พอใช้ไปได้เหมือนกันแต่ไม่ดีเหมือนของแท้ของแท้จึงดีกว่าของเทียมอยู่เสมอ ความสุขอย่างโลกคือโลกียสุขเป็นสุขเทียม ส่วนนิพพานสุขหรือ โลกุตระสุขเป็นสุขแท้ อย่างไรก็ตามพระพุทธศาสนาย้ำเรื่องการหาความสุขโดยการไม่เบียดเบียน การหาความสุขใส่ตนบนความทุกข์ของผู้อื่นนั้นไม่เป็นธรรมเป็นการเบียดเบียน เพราะผู้อื่นก็ใคร่สุขเหมือนกัน ความจริงความสุขไม่ต้องหาไกลเลย มันอยู่ในตัวในใจของเรานี่เอง เพียงทำใจให้สงบวันละห้านาทีสิบนาทีก็มีผลเป็นความสุขคุ้มไปทั้งวัน คนหาความสุขไม่เป็นชอบแสวงหาความสุขเพื่อตนบนความทุกข์ของผู้อื่น คนเช่นนั้น ย่อมไม่ได้สุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ตัวอย่างการหาความสุขเพื่อตนบนความทุกข์ของผู้อื่นเช่น การฆ่าสัตว์เพื่อความสนุกเพลิดเพลิน การขโมยปล้นทรัพย์ผู้อื่นทำร้ายเจ้าทรัพย์ การประพฤติผิดในกามการหลอกลวงทำความเสียหายหักรานประโยชน์ของผู้อื่นเป็นต้น ส่วนบัณฑิตผู้หาความสุขใส่ตนบนความสุขของผู้อื่นคือกระทำกรรมอันก่อให้เกิดความพอใจด้วยกันทุกฝ่าย เช่นการให้อภัยทานในชีวิตสัตว์และคน การสงเคราะห์เอื้อเฟื้อผู้ขัดสนหรือบริจาคทรัพย์แก่ผู้ขาดแคลนเป็นครั้งคราว การช่วยคุ้มครองสามีหรือภรรยาของผู้อื่นมิให้ประพฤติผิดพลาดในกาม การพูดคำจริงคำมีประโยชน์คำอ่อนหวานคำสมานสามัคคีเป็นต้น ก่อให้เกิดความชื่นบานด้วยกันทุกฝ่าย พระพุทธภาษิตเรื่องนี้พระศาสดาตรัสที่เมืองสาวัตถีทรงปรารภเด็กหลายคนมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องเด็กหลายคน เช้าวันหนึ่ง พระศาสดาเสด็จเข้าไปในเมืองสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ระหว่างทางได้ทรงพบเด็กหลายคนกำลังตีงูเรือนอยู่ วงเล็บเปิด งูเรือนคืองูประเภทงูเขียว งูลายสอเป็นต้น ที่อาศัยอยู่ตามเรือน พิษไม่ร้ายวงเล็บปิด เมื่อตรัสถามว่าทำไมจึงตีมัน พวกเด็กทูลตอบว่าเพราะกลัวมันกัด พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พวกเธอใคร่ความสุขเพื่อตนแต่ไปเบียดเบียนสัตว์อื่นหาควรไม่ การกระทำเช่นนั้น ย่อมไม่ได้สุขในอนาคต ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า สุขากามานิภูตานิเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว